สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพลิน Arduino Thailand ช่อง AMS Techno วันนี้เรามาอัปเดตเจ้าโปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมเลยเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ TFT ShowText ซึ่งเรามีรายการขายอยู่บนแอปส้มอยู่ 3 รายการก็คือบอร์ดพร้อมเฟิร์มแวร์ รับ 6 บรรทัด แล้วก็บอร์ดพร้อมลงอุปกรณ์ไม่มีเฟิร์มแวร์ แล้วก็ปริ้นเปล่านะครับ ที่มีขายอยู่ในสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีอยู่ 3 รุ่นในแอปส้มนะครับ มาอัปเดตโครงงานตัวนี้ไว้สำหรับต่อยอด โปรแกรมนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่สามารถ gen โค้ด gen เข้ามาได้คือตัวนี้ ใช้ gen QR code ให้สำหรับ ลูกค้าที่มาซื้อของขายมาซื้อของกับเราแล้วสแกนจ่าย ตัวนี้จะไม่ต้อง ใช้ ไม่ต้องคีย์จำนวนเงินเข้าไป เราสามารถ gen เบอร์พร้อมเพย์พร้อมกับจำนวนเงินให้ลูกค้าสแกนจ่ายได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องกดจิ้มตังเลยว่า หมดปัญหาว่าลูกค้าจะจิ้มเงินถูกหรือไม่ถูก ผิดถูกอยู่ที่เรา ถ้าเรา gen ผิดไปลูกค้าก็จ่ายแค่นั้น <laughs> อันนั้นโทษใครไม่ได้นะครับ ตัวนี้หลักๆของโครงงานตัวนี้ใช้ library หลักๆก็คือ TFT ESPI สำหรับจอนะครับ แล้วก็ QR Code Display QR Code ESPI นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ มาจ้างอิงที่พร้อมเพย์เราว่าไม่ว่าจะเป็นหมายเลข โทรศัพท์ หรือว่าจะเป็น หมายเลขบัตรประชาชนที่เป็นพร้อมเพย์ที่เราเซตไว้ มันจะอ้างอิงตรงนั้นแทน ตรงนี้ลองทดสอบนะครับ gen ข้อมูล gen ราคาสมมติเรา gen ไว้ 6 บาทนะครับ เราคีย์ไว้ 6 บาท แล้วก็ gen QR code ขึ้นมา เราได้ QR code แล้ว เราลองมา สแกนจ่ายดูนะครับ 6 บาทนะครับ แล้วก็เข้าแอปนะครับ แอปธนาคารนะครับนี่แอปธนาคาร สแกน แล้วก็สแกนจ่ายนะครับ มองไม่เห็นอีก ผมมองที่จอไม่เห็นนะเดี๋ยวต้องมองข้างนอก บังนิดนึง เห็นจำนวนเงินแล้วครับ 6 บาท นะครับ กดยืนยัน มันก็ขึ้นจำนวนเงิน นะครับ 6 บาท เราจะทำอะไร ช้อปปิ้ง มันก็จ่าย เห็นไหมจ่ายไปละ6 บาท นี่คือโครงงานตัวนี้ ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่แต่ว่าทำงานได้ อย่างที่ต้องการผลลัพธ์ได้อย่างที่ต้องการแล้วส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เหลือเดี๋ยวก็ปรับตบๆหน่อยก็จะเข้าที่ คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับทางช่อง AMS Techno และทางกลุ่ม Arduino กลุ่มเพลิน Arduino สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ